ถ้าคุณเกิด3ราศีสุดปังต้นปี 69 นั่นหมายถึงคุณอยู่ในกลุ่มราศีธนู ราศีสิงห์ หรือราศีพฤษภ ซึ่งปี 69 จะเป็นปีที่คุณเฮงสุดๆ และเต็มไปด้วยโอกาสทอง
ดวงชะตาราศีพฤษภต้นปี 2569 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ต้นปี 2569 คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของชาวราศีพฤษภ จากคนที่เคยเหนื่อย เคยแบก เคยอดทนมานานหลายปี ดวงชะตาเริ่มขยับจากดวงสู้ชีวิต ไปสู่ดวงตั้งหลักและต่อยอดความมั่นคงอย่างชัดเจน เป็นจังหวะที่ฟ้าเริ่มเปิด ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็น โอกาสเริ่มวิ่งเข้าหา พฤษภไม่ใช่ราศีที่ปังฉาบฉวย แต่เป็นราศีที่รวยช้าแต่รวยจริง และต้นปี 69 คือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงระยะยาว การงาน เหนื่อยมาก่อน แต่กำลังจะได้ผลตอบแทน ต้นปี 2569 งานของชาวพฤษภจะเริ่มขยับแบบเงียบๆ แต่แรงงานที่ทำมานานโดยไม่มีใครเห็น จะถูกดึงขึ้นมาเป็นผลงานสำคัญ มีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งใหม่ ความรับผิดชอบเพิ่ม หรือโปรเจกต์ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะผู้หญิงหรือคนอายุมากกว่า ใครคิดเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแล้วดี ถ้าไม่ใจร้อนเกินไป คนทำธุรกิจ ค้าขาย ออนไลน์ ลูกค้าเริ่มกลับมา งานเก่าให้ผล งานใหม่เริ่มติด มีช่องทางรายได้เสริมจากสิ่งที่เคยทำเล่น ๆ มาก่อน คำเตือนการงาน อย่าปฏิเสธโอกาสเพียงเพราะกลัวเหนื่อย เพราะต้นปี 69 งานที่เหนื่อยจะพาไปสู่เงินและชื่อเสียง การเงิน ดวงเศรษฐีเริ่มเปิดจริง การเงินของราศีพฤษภต้นปี 2569 ถือว่าเด่นที่สุดในรอบหลายปี มีเงินเข้าหลายทาง ไม่ใช่แค่รายได้หลัก มีเกณฑ์ได้เงินก้อน โบนัส ค่าคอม เงินค้างจ่าย หรือผลตอบแทนจากการลงทุน หนี้สินเริ่มเบาบาง มีทางจัดการได้ เหมาะกับการเริ่มวางแผนซื้อทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน สิ่งที่ต้องระวัง ใจดีเกินไป ช่วยคนอื่นจนเงินตัวเองสะดุด อย่าให้ยืมเงินก้อน อย่าค้ำประกัน ดวงพฤษภปีนี้เงินไม่ได้มาแบบฟลุก แต่เป็นเงินที่มาจากความอดทนที่ผ่านมา ความรัก จริงจัง มั่นคง ไม่เล่นเล่น คนโสดมีเกณฑ์เจอคนจริงใจ ฐานะมั่นคง หรืออายุมากกว่า ความรักเริ่มจากการทำงาน คนรู้จักหรือคนใกล้ตัว ไม่ใช่รักหวือหวา แต่เป็นรักที่คบแล้วสบายใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์แน่นขึ้น คุยเรื่องอนาคตจริงจัง มีเกณฑ์สร้างบ้าน วางแผนครอบครัว หรือทำธุรกิจร่วมกัน คู่ที่ผ่านปัญหามาแล้วจะรักกันแน่นกว่าเดิม คำเตือนความรัก อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว พฤษภยิ่งพูด ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ ฟื้นตัวแต่ต้องดูแลใจ สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ระวังความเครียดสะสม อาการปวดคอ บ่า ไหล่ ระบบย่อย การพักผ่อนให้พอ และการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยเสริมดวงโดยตรง โชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคมาจากผู้ใหญ่ เพศหญิง หรือคนในครอบครัว มีลุ้นโชคจากการเดินทาง งานบุญ งานมงคล ตัวเลขเด่นมักเกี่ยวกับบ้าน รถ ที่ดิน เลขเก่า เลขที่คุ้นเคย เคล็ดลับเสริมดวง ราศีพฤษภต้นปี 2569 ทำบุญเกี่ยวกับผู้สูงอายุ โรงพยาบาล การศึกษา ใช้สีเสริมดวง เขียว น้ำตาล เทา ทอง พกของมงคลสายทรัพย์ หรือของที่สื่อถึงความมั่นคง สรุปดวง ราศีพฤษภต้นปี 2569 นี่คือปีแห่งการตั้งหลักชีวิตอย่างแท้จริง พฤษภจะเริ่มเห็นผลจากความอดทนที่ผ่านมา เงิน งาน ความมั่นคง ค่อยๆมาแบบยั่งยืน ไม่ใช่ปีที่หวือหวา แต่เป็นปีที่ชีวิตดีขึ้นจริง
ราศีธนูจนปี 69 ปี 69 ปีสุดปัง ปีแห่งโอกาส ภาพรวมดวงชะตาราศีธนูปี 69 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสทองสำหรับชาวธนู พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจเด็ดขาด จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แต่ปีนี้ก็ไม่ได้ปราศจากอุปสรรค การใจร้อน การตัดสินใจเร็วเกินไป หรือความไม่รอบคอบจะทำให้พลาดโอกาสสำคัญ หากรู้จักปรับตัวและใช้สติ ปีนี้จึงถือเป็นปีที่คุณจะสุดปังในทุกด้าน ชาวธนูปีนี้จะมีพลังงานบวกด้านการงานและการเงินสูง มีโอกาสรับผิดชอบงานใหญ่ มีโปรเจกต์สำคัญ หรือได้ตำแหน่งที่ทำให้คุณโดดเด่น แต่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง ด้านความรัก ปีนี้เป็นปีที่ชาวธนูมีเสน่ห์สูง คนโสดมีโอกาสพบคู่ที่ถูกใจในช่วงกลางปี ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่น แต่ต้องใส่ใจเรื่องอารมณ์และความเข้าใจผิด สุขภาพเป็นอีกด้านที่ต้องระวัง โดยเฉพาะความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ หากดูแลตัวเองดีๆ จะช่วยให้พลังชีวิตสูง และทำให้ทุกด้านราบรื่น การงานปี 69 การงานของชาวธนูเด่นชัดเรื่องการเติบโตและโอกาสใหม่ ต้นปี มกราคมถึงเมษายน ช่วงเวลาที่คุณต้องปรับตัว อาจมีการโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนหน้าที่รับผิดชอบ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การตลาด ธุรกิจออนไลน์ หรืองานสร้างสรรค์จะโดดเด่น กลางปี พฤษภาคมถึงสิงหาคม โอกาสโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา หากคุณกล้าตัดสินใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีโอกาสก้าวหน้าและได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ปลายปี กันยายนถึงธันวาคม เป็นช่วงทดสอบความอดทน การทำงานหนักและการแก้ปัญหาจะเป็นกุญแจสำคัญ การทำงานร่วมกับคนอื่นต้องใจเย็นและใช้เหตุผลมากกว่าความอารมณ์ เคล็ดลับเสริมดวงการงาน พกเครื่องรางเสริมบารมี เช่น พระปิดตาหรือหินสีฟ้า ใช้คำพูดสุภาพและรอบคอบในการเจรจา เข้าร่วมกิจกรรมอบรมหรือสัมมนาเพื่อเพิ่มความรู้และสร้างเครือข่าย การเงิน การเงินของชาวธนูปี 69 ถือว่ามั่นคงและมีโอกาสสร้างรายได้เสริม ต้นปี รายได้หลักค่อนข้างราบรื่น มีรายได้พิเศษหรือโบนัสที่ไม่คาดคิด กลางปีอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน เช่น การลงทุนใหญ่ หรือการเดินทางทำธุรกิจ ปลายปี หากวางแผนและบริหารการเงินดีๆ จะสามารถเก็บออมและลงทุนสร้างผลตอบแทนได้ การลงทุนในธุรกิจสร้างสรรค์หรือตลาดออนไลน์จะให้ผลตอบแทนสูง เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน พกธนบัตรสีเขียวหรือเหรียญทองในกระเป๋าสตางค์ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือช่วยเหลือเด็กและเยาวชนจะช่วยเรียกทรัพย์ วางแผนการเงินเป็นงวด หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว ความรัก ชาวธนูปี 69 เป็นปีแห่งเสน่ห์และโอกาสรัก คนโสดมีโอกาสพบคู่ที่เหมาะสม โดยเฉพาะช่วงกลางปี คู่รักมีความสนใจในความคิดสร้างสรรค์และความเป็นตัวของตัวเองของคุณ คนมีคู่ ความสัมพันธ์อบอุ่น แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์และความเข้าใจผิด การพูดคุยตรงไปตรงมาและให้เวลากับคนรักจะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง คู่รักที่ห่างไกลอาจมีข่าวดีหรือโอกาสพบเจอกันในช่วงปลายปี เคล็ดลับเสริมดวงความรัก พกเครื่องรางหัวใจสีชมพูหรือแดงเพื่อเสริมเสน่ห์และความรัก ทำกิจกรรมร่วมกับคนรักบ่อยๆ เช่น การออกไปเที่ยวหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกและคำพูด ไม่ใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสิน สุขภาพ ปีนี้สุขภาพของชาวธนูต้องระวังความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ ต้นปี ระวังภูมิแพ้ ปัญหาทางเดินหายใจ หรืออาการเจ็บป่วยเล็กน้อย กลางปี ความเครียดจากงานอาจทำให้ปวดหัว นอนไม่หลับ หรือระบบย่อยอาหารมีปัญหา ปลายปี ควรตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกาย และทานอาหารที่มีประโยชน์ เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ ทำบุญถวายสังฆทานเกี่ยวกับสุขภาพ พกหินหยกสีเขียว ช่วยให้ร่างกายสมดุลและมีพลังชีวิตสูง นั่งสมาธิหรือฝึกจิตใจเพื่อลดความเครียด คำเตือนและข้อควรระวัง ระวังความใจร้อน การตัดสินใจเร็วเกินไป หรือการลงทุนที่เสี่ยงสูง ควรระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง ไม่ควรละเลยสุขภาพจิตและร่างกาย สรุปภาพรวมปี 69 ราศีธนูปี 69 เป็นปีสุดปัง และเต็มไปด้วยโอกาสทองของชาวธนู การงานมีโอกาสเติบโต การเงินมั่นคง มีโอกาสเก็บออมและลงทุนสร้างรายได้เพิ่ม ความรักอบอุ่นและมีเสน่ห์สูง สุขภาพต้องระวังความเครียดและการพักผ่อน หากชาวธนูวางแผนดีใช้สติในการตัดสินใจ และเสริมดวงด้วยเครื่องรางหรือการทำบุญ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณรุ่งโรจน์และเต็มไปด้วยความสำเร็จแบบเต็มพิกัด ดวงชะตาราศีสิงห์ต้นปี 2569 ผู้ที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ต้นปี 2569 ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวราศีสิงห์ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ต้องแบกรับความคาดหวัง ความกดดัน และบททดสอบมาหลายระลอก ปีนี้ดวงดาวเริ่มปรับตำแหน่งไปในทิศทางที่ส่งเสริมพลังประจำตัวของสิงห์อย่างชัดเจน ทำให้ชีวิตเริ่มกลับมาอยู่ในมือของตัวเองอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือภาพลักษณ์ในสายตาคนรอบข้าง ภาพรวมดวงชะตาราศีสิงห์เป็นราศีแห่งผู้นำ ความกล้าและศักดิ์ศรี ต้นปี 2569 ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีให้พลังเต็มที่ ส่งผลให้สิงห์รู้สึกมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกมากขึ้น ดวงชะตาโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ฟื้นและพุ่ง จากที่เคยชะลอหรือถูกจำกัด ปีนี้จะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ๆ และโอกาสที่เหมาะสมกับศักยภาพแท้จริงของตัวเอง สิ่งสำคัญคือ ต้นปีนี้ไม่ใช่โชคที่มาแบบฟลุก แต่เป็นผลจากสิ่งที่สิงห์เคยลงแรงไว้ก่อนหน้า ยิ่งใครอดทนและไม่ยอมแพ้ ดวงจะยิ่งหนุนแรงเป็นพิเศษ การงาน เวทีของผู้นำเปิดแล้ว การงานของราศีสิงห์ต้นปี 2569 เด่นชัดมาก มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง รับบทบาทใหม่ หรือเป็นหัวหน้าทีมงานที่ต้องใช้ความกล้า การตัดสินใจ การพูด การนำเสนอจะโดดเด่น ผู้ใหญ่หรือองค์กรเริ่มเห็นคุณค่าในความสามารถ ใครทำงานด้านสื่อ การขาย การตลาดออนไลน์ หรือการบริหารจะยิ่งปัง อย่างไรก็ตาม ความเด่นย่อมมาพร้อมแรงกดดัน สิงห์ต้องระวังเรื่องอีโก้และการตัดสินใจเร็วเกินไป บางครั้งการรับฟังความคิดเห็นจากทีมจะช่วยให้ผลงานออกมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น คำแนะนำการงาน กล้าแสดงฝีมือได้เต็มที่ แต่ต้องรู้จักแบ่งแสงให้คนอื่นบ้าง จะช่วยลดศัตรูและเพิ่มผู้สนับสนุน การเงิน เงินตามความสามารถ การเงินของราศีสิงห์ต้นปี 69 อยู่ในเกณฑ์ขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายได้เพิ่มจากผลงานโดยตรง มีเกณฑ์ได้เงินก้อน โบนัส ค่าคอม หรือผลตอบแทนจากงานเสริม ใครมีแบรนด์ส่วนตัวหรือชื่อเสียง จะต่อยอดเป็นรายได้ได้ง่าย แต่สิงห์เป็นราศีที่ใช้เงินเก่ง โดยเฉพาะการใช้เพื่อภาพลักษณ์และความภาคภูมิใจ ต้องระวังการใช้เงินตามอารมณ์ หรือการซื้อเพื่อรักษาหน้า เพราะอาจทำให้เงินรั่วโดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับการเงิน แบ่งเงินออมไว้ชัดเจน จะช่วยให้ความสำเร็จทางการเงินยั่งยืนขึ้น ความรัก เสน่ห์แรงแต่ต้องชัดเจน คนโสดต้นปี 2569 เสน่ห์ของชาวสิงห์โดดเด่นมาก มีคนเข้าหา มีคนสนใจ แต่ต้องเลือกให้ดี ระวังคนที่เข้ามาเพราะชื่อเสียงหรือผลประโยชน์มากกว่าความจริงใจ ความรักที่ดีจะเริ่มจากความเคารพ ไม่ใช่การยกยอเกินจริง
คนมีคู่ ความรักมีบทบาทเป็นกำลังใจสำคัญ คู่รักจะช่วยสนับสนุนความสำเร็จ แต่ต้องระวังเรื่องเวลา สิงห์อาจทุ่มเทให้งานมากเกินไป จนอีกฝ่ายรู้สึกถูกละเลย การแบ่งเวลาและเปิดใจคุยจะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง สุขภาพ ใจต้องมาก่อน สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังความเครียดจากความคาดหวังสูง การพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการเกี่ยวกับหัวใจ ความดัน หลัง และกระดูกสันหลัง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการพักผ่อนทางใจ เช่นทำสมาธิ หรืออยู่กับธรรมชาติ จะช่วยเสริมดวงโดยตรง โชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภของราศีสิงห์ต้นปี 2569 มักมาในรูปแบบโอกาสจากการเจรจา การพบผู้ใหญ่เพศชาย การออกงานสังคม งานสำคัญ เลขหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับตำแหน่ง ลำดับ อายุ หรือเกียรติยศ มักให้โชค เคล็ดลับเสริมดวง ราศีสิงห์ สีเสริมดวง แดง ทอง ส้ม ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง โรงเรียน การให้ความรู้ ก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ ให้ตั้งสติอย่างน้อยหนึ่งคืน สรุปดวงราศีสิงห์ต้นปี 2569 ต้นปีนี้คือช่วงเวลาแห่งการกลับมาเป็นตัวจริงของราศีสิงห์ ดวงเด่น งานเด่น เงินดี ชื่อเสียงมา แต่ความสำเร็จจะยั่งยืนได้ ต้องเดินคู่กับสติ ความถ่อมตน และการดูแลใจคนรอบข้าง